พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าว เลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังคงจะพอสังเกตได้ใช่ไหมครับว่าโลกปัจจุบันนี้จะเป็นเรื่องราวที่ตรงกับพระคำของพระเจ้าที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันวันนี้เพราะว่า เรื่องราวที่เราจะศึกษาในวันนี้พระคำของพระเจ้าได้พูดถึงว่าทางที่จะไปถึงพระเจ้าจะไปถึงแผ่นดินสวรรค์นั้นเป็นทางคับแคบและเป็นประตูที่คับแคบคนที่จะเข้าไปได้นั้นก็มีแต่น้อยเท่านั้นนะครับเพราะว่าคนต่างก็หลงระเริงไปกับสิ่งที่สะดวกสบาย กับสิ่งที่เรียกว่าเป็นทางกว้างเป็นทางที่ประตูที่ใหญ่ประตูที่กว้างที่หรูหราที่โอ่อ่า ซึ่งทุกคนก็สนใจ มุ่งไปแต่ทางนั้นแต่ว่าเขาลืมละทิ้งทางคับแคบที่พระเจ้าได้ทรงกล่าวเอาไว้ในพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับและนอกจากนั้นพระคำของพระเจ้าก็พูดว่าผู้ที่ติดตามพระองค์ที่จะพบพระองค์ได้นั้นไม่ใช่ first come first serve หรือว่าคนที่มาก่อนคนต้นคนแรกจะได้เป็นคนแรกนะครับแต่พระคำของพระเจ้าบอกว่าคนแรกจะกลับกลายเป็นคนสุดท้ายและไม่แน่คนสุดท้ายอาจจะกลับกลายเป็นคนแรกก็ได้นะครับดังนั้นให้เราระมัดระวังในการดำเนินชีวิตแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตาของเราจ้องอยู่ที่พระเจ้าและดำเนินชีวิตตามเส้นทางแห่งความยากลำบากแบกกางเขนตามพระเยซูไปเพราะว่าทางที่จะพบพระองค์ทางที่จะพบกับแผ่นดินสวรรค์นั้นไม่ใช่ทางกว้างไม่ใช่ทางสะดวกสบายแต่จะเป็นทางคับแคบทางสูงชันเหมือนกับเดินในถิ่นทุรกันดารทางนั้นจะนำไปสู่ชีวิตและจะได้พบกับประตูแห่งแผ่นดินสวรรค์นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ 13 ข้อ 18 ถึงข้อ 30 นะครับ ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมลูกาบทที่ 13 ข้อ 18 ถึงข้อ 30 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ อุปมาเรื่องเมล็ดมัสตาร์ดและเชื้อขนม พระองค์ตรัสว่า แผ่นดินของพระเจ้าเหมือนสิ่งใด และเราจะเปรียบแผ่นดินนั้นกับอะไรดี ก็เป็นเหมือนเมล็ดมัสตาร์ดเล็กๆที่คนหนึ่งเอาไปปลูกในสวน มันงอกขึ้นเป็นต้นใหญ่ และนกในอากาศมาทำรังอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของต้นนั้น พระองค์ตรัสอีกว่า เราจะเปรียบแผ่นดินของพระเจ้ากับอะไร ก็เป็นเหมือนเชื้อซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเอามาเจือลงในแป้ง3ถังจนแป้งนั้นฟูขึ้นทั้งหมด ประตูคับแคบ พระเยซูเสด็จไปตามบ้านเมืองต่างๆทรงสั่งสอน ระหว่างทางที่มุ่งไปสู่กรุงเยรูซาเล็ม มีคนหนึ่งมาทูลถามพระองค์ว่า ท่านเจ้าข้า คนที่รอดนั้นมีจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นหรือ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า จงเพียรพยายามเข้าไปทางประตูที่คับแคบ เราบอกท่านทั้งหลายว่า แม้คนจำนวนมากพยายามจะเข้าไป แต่จะเข้าไม่ได้ เมื่อเจ้าของบ้านลุกขึ้นปิดประตูแล้ว และพวกท่านยืนอยู่ภายนอกเคาะที่ประตูว่า นายเจ้าข้า ช่วยเปิดให้เราด้วย แต่เจ้าของบ้านนั้นจะตอบท่านว่า เราไม่รู้ว่าพวกเจ้ามาจากไหน แล้วท่านจะกล่าวว่า เราเคยกินดื่มกับนาย และนายก็เคยสั่งสอนที่ถนนของเรา แต่เจ้าของบ้านนั้นจะกล่าวว่า เราไม่รู้ว่าพวกเจ้าที่ทำความชั่วมาจากไหน จงไปให้พ้นหน้าเรา แล้วจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันในเวลาที่พวกท่านเห็นอับราฮัม อิสอัค ยาโคบ และบรรดาผู้เผยพระวจนะในแผ่นดินของพระเจ้า แต่ตัวพวกท่านเองก็จะถูกขับไล่ออกไปอยู่ข้างนอก และจะมีคนจากทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศใต้ มานั่งร่วมโต๊ะในแผ่นดินของพระเจ้า และแน่นอนว่า ผู้ที่เป็นคนสุดท้าย จะกลับกลายเป็นคนแรก และผู้ที่เป็นคนแรกจะกลับกลายเป็นคนสุดท้าย จบพระธรรมลูกาบทที่ 13 ข้อ 18 ถึงข้อ 30 คุณผู้ฟังครับสำหรับเมล็ดพืชที่พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงในตอนนี้ว่าเป็นเมล็ดมัสตาร์ดนั้นนะครับ ในพระคัมภีร์ได้เปรียบหมายความว่าเป็นเมล็ดพืชที่เล็กที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับเมล็ดพืชพันธุ์อื่นๆนะครับ แต่ว่าเมื่อเอาเมล็ดที่เล็กๆนี้นะครับเอาไปปลูกลงที่ดินมันก็จะงอกขึ้นแล้วก็เจริญเติบโตเป็นต้นใหญ่โตนะครับ จนนกในอากาศมาทำรังอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของมันได้ ซึ่งแน่นอนนะครับต้นไม้ชนิดนี้ไม่มีในบ้านเรานะครับเป็นต้นไม้ที่อยู่ในพระคัมภีร์ที่ปลูกอยู่ในดินแดนปาเลสไตน์ในสมัยนั้นซึ่งพระเยซูได้ยกมาเป็นตัวอย่างให้กับประชากรที่มาฟังพระองค์ในเวลานั้น ว่าต้นไม้ใหญ่ที่เติบโตเป็นประโยชน์มีกิ่งก้านสาขาที่นกสามารถมาอาศัยมาทำรังได้นั้นก็สามารถเติบโตมาจากเมล็ดที่เล็กที่สุดที่เล็กน้อยที่สุดเพียงเมล็ดเดียวก็สามารถเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เป็นประโยชน์อย่างมากมายได้นะครับ แล้วก็อีกคำอุปมาอีกเรื่องหนึ่งที่พระเยซูคริสต์ได้กล่าวในที่นี้ก็พูดถึงเรื่องเชื้อนะครับ เชื้อในที่นี้ก็เป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่สุดที่เอามาเจือลงในแป้งนะครับและก็สามารถทำให้แป้งนั้นฟูขึ้นเป็นก้อนใหญ่ เช่นเดียวกับเมล็ดแห่งแผ่นดินสวรรค์คือเมล็ดแห่งข่าวประเสริฐ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เล็กน้อยที่สุดแต่เมื่อนำเมล็ดนั้นมาปลูกไว้ ก็จะทำให้เกิดเป็นคริสตจักรขนาดใหญ่ขึ้นมาได้ เหมือนกับเมล็ดพืชเล็กๆที่เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ หรือเหมือนกับเชื้อเพียงเล็กน้อยที่เติมเข้าไปในแป้งนั้นก็ทำให้แป้งฟูขึ้นอย่างมากมาย เมล็ดแห่งข่าวประเสริฐคือแผ่นดินสวรรค์นั้นก็มีฤทธิ์ยิ่งใหญ่สามารถทำให้เจริญเติบโตอย่างใหญ่โตอย่างมากมายได้นะครับ ซึ่งบทเรียนในที่นี้เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ได้เปรียบเทียบเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งที่ เหมือนกับถูกปลูกเอาไว้บนไม้กางเขนที่บนภูเขาโกลโกธาเมื่อ 2,000 ปีก่อนนั้น แล้วหลังจากนั้นก็ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างกว้างขวางจนทั่วโลกในทุกวันนี้ แต่ว่าสิ่งที่น่าเสียดายนั้นก็คือ มารร้ายก็ได้เข้ามาทำรังอาศัยอยู่ในคริสตจักรของเรา เหมือนกับนกในอากาศที่ได้ทำรังอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ จึงทำให้เมล็ดแห่งความบาปชั่วได้เข้ามาแทรกซึมในคริสตจักร ทำให้คริสตจักรนั้น อาจจะกล่าวได้ว่ามีความเสื่อมทรามลงถดถอยลง เหมือนเชื้อเพียงเล็กน้อยที่ทำให้แป้งนั้นฟูขึ้น เมล็ดแห่งแผ่นดินสวรรค์แม้จะเป็นเมล็ดเพียงเล็กน้อยที่สุดเมล็ดเดียว แต่เมื่อถูกปลูกไว้ ก็จะงอกขึ้นแล้วก็เจริญเติบโต แต่คุณผู้ฟังต้องอย่าลืมนะครับว่ามารซาตานก็กำลังกระทำงานของมันด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราควรจะแยกแยะให้ออกระหว่างความจริงกับความเท็จที่กำลังรวมกันอยู่ในคริสตจักรของเราในโลกของเราในปัจจุบันนี้นะครับ พระเยซูได้ตรัสต่อไปในพระคำตอนนี้ว่าท่านทั้งหลายจงเพียรเข้าไปทางประตูคับแคบ เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่า คนเป็นอันมากจะพยายามเข้าไปแต่จะเข้าไปไม่ได้ แรงจูงใจที่พระเยซูสอนเรื่องนี้ก็เพราะมีคนหนึ่งมาถามพระเยซูใช่ไหมครับว่าพระองค์เจ้าข้าคนที่จะรอดนั้นมีเพียงเล็กน้อยใช่ไหมอะไรแบบนี้นะครับทั้งที่คนคนนี้เคยได้ยินคำสอนของพระเยซูคริสต์มาหลายครั้งแล้ว แต่ที่เขาทูลถามเช่นนั้นก็เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าคำสอนของพระเยซูส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมักจะเป็นการตำหนิอย่างรุนแรงในเรื่องความบาปของมนุษย์ จึงทำให้ดูเหมือนว่าจะเหลือคนไม่มากสักเท่าไหร่ที่จะสามารถรอดได้อย่างที่พระเยซูได้ทรงสอน แต่พระองค์ไม่ได้ทรงตอบคำถามของผู้ที่ถามนั้นว่าจะมีคนรอดได้กี่มากน้อยนะครับ พระองค์เพียงตรัสสอนถึงท่าทีของคนที่จะได้รับความรอด และวิธีการที่จะนำไปถึงความรอดว่า คนที่จะได้รับความรอดนั้น จงเพียรเข้าไปทางประตูคับแคบ ประตูคับแคบนั้นหมายถึงพระคริสต์ และก็ตรัสต่อไปอีกว่า เราเป็นประตูแห่งแกะ และก็ได้ตรัสอีกว่าคนที่ไม่ได้ผ่านพระองค์ไปก็เหมือนขโมยและก็โจร พระคริสต์ทรงเป็นประตูที่คับแคบกว่าประตูทั้งหลาย นั่นก็คือกางเขนเปรียบเสมือนประตูคับและทางคับแคบ ทางที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าผู้ใดจะใคร่ตามเรามา ให้ผู้นั้นต้องเอาชนะตัวเองคือปฏิเสธตัวเองแล้วก็รับกางเขนของพระองค์แบกแล้วตามพระองค์ไป แต่ว่าคริสเตียนเป็นอันมากในปัจจุบันนี้ได้หันหลังให้กับประตูคับแคบ และพยายามจะเดินเข้าไปในประตูกว้างทางสะดวก คนเหล่านั้นกำลังวิ่งไปสู่ประตูที่กว้างใหญ่ เพราะว่าการเดินทางสะดวกสบายไม่อึดอัดไม่ลำบาก ทางนั้นมันราบรื่นและก็สะดวกดีในการเดินและก็หรูหราโอ่อ่าด้วย แต่น่าเสียดาย นั่นไม่ใช่เป็นทางแห่งความรอดนะครับ ถึงแม้พระเยซูจะได้ตรัสชี้ทางอย่างชัดเจนว่าจงภาคเพียรเดินทางไปยังประตูคับแคบทางที่คับแคบนั้น แต่ก็ไม่มีใครสนใจ เลือกที่จะเดินทางไปที่ประตูคับแคบนั้นเพราะว่ามันเดินทางลำบากแล้วกางเขนนั้นก็ยากลำบากเหลือเกินที่จะแบกไปนะครับหลังจากนั้นพระเยซูก็ได้กล่าวต่อไปว่า เมื่อเจ้าของบ้านลุกขึ้นปิดประตูแล้วและท่านทั้งหลายยืนอยู่ภายนอกเคาะที่ประตูว่า นายเจ้าข้าขอเปิดให้ข้าพเจ้าเถิด และเจ้าบ้านนั้นจะตอบท่านทั้งหลายว่า เราไม่รู้จักเจ้าว่ามาจากไหน คุณผู้ฟังครับคำว่าเจ้าบ้านในที่นี้หมายถึงองค์พระเยซูคริสต์ และคำว่าประตูหมายถึงประตูแห่งแผ่นดินสวรรค์นะครับ คนจำนวนมากไม่อยากจะเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ผ่านทางกางเขนของพระเยซูซึ่งมันเป็นทางคับแคบ จึงมักจะวิ่งไปในทางอื่นที่ดูเหมือนราบรื่นกว่า ซึ่งเป็นทางของโลกนี้ที่มนุษย์ทุกคนต่างก็ต้องการนั่นก็คือการมีชื่อเสียงมีฐานะความมั่งคั่งร่ำรวยมีเกียรติยศ มีสิทธิที่จะทำอะไรตามใจตนเอง เลือกนับถือศาสนาต่างๆ ทำงานในองค์กรที่มีชื่อเสียงใหญ่โตเพื่อที่จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ซึ่งล้วนแล้วแต่ทำให้ชีวิตภายนอกนั้นดูดีและมีความสุขตามความคิดของมนุษย์ แต่ชีวิตภายในกลับว่างเปล่านะครับ และประตูสวรรค์ก็ปิดสำหรับคนแบบนี้ แม้ว่าพวกเขาจะจัดการนมัสการประชุมใหญ่เพื่อจะรวบรวมเอาผู้นำหรือตัวแทนคริสตจักรจากทั่วโลกมาประชุมร่วมกันเพื่อจะปรึกษาหารือเรื่องการจะหาวิธีเข้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าก็ตาม แต่พวกเขาก็ไม่สามารถพบประตูแผ่นดินสวรรค์ได้ ในที่สุดพวกเขาก็ต้องยืนอยู่ข้างนอกประตูแผ่นดินสวรรค์ที่ประตูปิดแล้วพูดว่า ข้าพเจ้าได้กินได้ดื่มกับท่านและท่านได้สั่งสอนที่ถนนของพวกข้าพเจ้า แต่พระองค์ตรัสตอบพวกเขาว่า เราไม่รู้จักเจ้าว่ามาจากไหน เจ้าผู้กระทำความชั่ว จงไปเสียให้พ้นหน้าเรา คุณผู้ฟังครับน่าเสียดายที่พวกเขาได้กินดื่มอยู่กับพระเยซูคริสต์ได้ยินคำสั่งสอนของพระองค์และมิหนำซ้ำยังเคยสั่งสอนคนอื่นเรื่องของพระองค์ด้วย แต่เขากลับละทิ้งประตูคับแคบและวิ่งไปทางที่เป็นประตูกว้างใหญ่ สุดท้ายเขาก็พลาดในการที่จะเข้าประตูสวรรค์นะครับ พระเยซูคริสต์ได้ตรัสต่อไปว่า ดูเถิด จะมีผู้ที่เป็นคนสุดท้ายกลับเป็นคนต้นและผู้ที่เป็นคนต้นกลับเป็นคนสุดท้าย พวกยิวมักจะชอบโอ้อวดตัวเองนะครับว่าเขามีสิทธิพิเศษในฐานะที่เป็นชนชาติที่ถูกเลือกสรรพิเศษคือเขาเป็นเชื้อสายของอับราฮัม ดังนั้นจึงทำให้พวกเขามีความมั่นอกมั่นใจว่าพวกเขาจะได้เป็นเจ้าของแผ่นดินสวรรค์ แต่เขาไม่รู้เลยนะครับว่าเขาถึงเขาจะเป็นเชื้อสายของอับราฮัมหรือเป็นชนชาติที่ได้ถูกเลือกไว้ก็ตามที ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ได้ แม้ว่าอับราฮัม อิสอัค ยาโคบ ปู่ย่าตายายของพวกเขา ผู้เผยพระวจนะทุกคนหรือแม้แต่บรรพบุรุษของพวกเขาจะได้เข้าไปอยู่ในแผ่นดินสวรรค์นั้นก่อนแล้วก็ตาม ก็ไม่ใช่เป็นการยืนยันว่าพวกเขาจะสามารถตามเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์นั้นได้ เพราะการที่บรรพบุรุษของพวกเขาสามารถเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ได้ก็เพราะว่าพวกเขาได้เดินผ่านประตูที่คับแคบในทางที่สูงชัน แต่ถ้าคนยิวหรือผู้ที่ถูกเลือกไม่ได้เดินผ่านประตูและเส้นทางที่คับแคบนี้เขาก็ไม่สามารถจะเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ได้ซึ่งประตูคับแคบนี้ก็หมายถึงองค์พระเยซูคริสต์ผู้ถูกตรึงที่บนกางเขนที่ภูเขาโกลโกธานั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราทั้งหลายในเวลานี้ เราจะเป็นคนต่างชาติแต่ถ้าเราเดินผ่านประตูคับแคบนี้เข้าไปเราก็สามารถจะพบแผ่นดินสวรรค์ได้เช่นกัน ดังนั้นคนยิวหรือผู้ที่ถูกเลือกอาจจะกลับกลายมาเป็นคนสุดท้ายที่จะมีโอกาสได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์หรืออาจจะเป็นคนที่ถูกไล่ออกจากหน้าประตูแผ่นดินสวรรค์ก็ได้ คุณผู้ฟังครับทั้งนี้การที่เราจะได้รับการยืนยันว่าเรามีโอกาสจะได้เข้าประตูแผ่นดินสวรรค์นั้นไม่ใช่เพียงแค่การรับใช้พระเจ้าการที่เราไปร่วมกิจกรรมนมัสการที่โบสถ์ที่คริสตจักรอย่างสม่ำเสมอเท่านั้นนะครับแต่ว่าการที่จะเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้นั้นจะต้องผ่านทางพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นประตูคับแคบ จงระลึกเสมอว่าถ้าเรามิได้เดินผ่านในวิถีทางขององค์พระเยซูผู้ทรงเป็นประตูคับแคบแล้วเราก็ไม่สามารถจะเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ได้ และถึงแม้ว่าทางนั้นจะสูงชันหรือลำบากมากเพียงใด ถ้าเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์แล้วเราเดินไปทางนั้นตามรอยพระบาทตามพระเยซูคริสต์อย่างต่อเนื่องโดยไม่หันหลังกลับแล้วเราก็จะเป็นผู้หนึ่งที่มีโอกาสได้เข้าในประตูคับแคบเข้าในประตูแห่งแผ่นดินสวรรค์นะครับ คุณผู้ฟังครับในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันมาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับซึ่งมีใจความว่า คุณอาจจะสังเกตเห็นว่า ใจความสำคัญของพระคำตอนนี้เป็นเรื่องเดียวกันกับพระคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นก็คือใครจะได้เข้าในแผ่นดินของพระเจ้า เรารู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับการช่วยกู้ในโลกที่แตกต่างที่แตกแยกกันในปัจจุบันนี้ และเราก็รู้ว่าบางคนจะได้รับความรอด และจะได้รับการเยียวยารักษาจากพระเจ้า และได้รับพระพรจากพระองค์ นอกจากนั้นนะครับพระคำของพระเจ้าตอนนี้ ยังพูดถึงลักษณะของแผ่นดินของพระเจ้า แผ่นดินของพระเจ้านั้นมีลักษณะอย่างไร แผ่นดินของพระเจ้าตั้งอยู่ทุกหนทุกแห่งเหมือนเมล็ดมัสตาร์ดที่เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงและก็ยังคงเติบโตขยายต่อไปเรื่อยๆ เหมือนเชื้อขนมปังที่แผ่ไปทั่วก้อนแป้ง ผู้คนจะมาจากทั้งทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือและทิศใต้ ซึ่งแผ่นดินของพระเจ้าจะมีการแผ่ขยายและไหลล้นออกไปตลอดเวลาไปในทุกที่ทุกแห่งทุกหนที่เราอาจจะคาดคิดไม่ถึงก็ได้นะครับ และในพระธรรมตอนสุดท้ายข้อสุดท้ายในตอนนี้ที่กล่าวว่า คนสุดท้ายจะกลับกลายเป็นคนแรกและคนแรกจะกลับกลายเป็นคนสุดท้ายนั้น น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาได้นะครับว่าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ให้คุณค่าในแบบเดียวกันกับโลกของเราซึ่งคล้ายกับที่เราเห็นกันในเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่พระเยซูคริสต์ทรงทอดพระเนตรเห็นหญิงที่โลกลืมและทรงรักษาเธอให้หายดี ดังนั้นขอให้เราคอยมองหาพระเจ้าผู้ทรงกระทำกิจของพระองค์ด้วยวิธีการที่โลกมองไม่เห็นและโลกคาดคิดไม่ถึงนะครับ ให้เราทูลขอความเชื่อเพื่อที่เราจะมองเห็นพระองค์และพบพระองค์ผู้ทรงกำลังกระทำกิจของพระองค์ในโลกนี้ คุณผู้ฟังครับหนุนใจเราที่จะแสวงหาพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจเพราะว่าทางที่จะพบพระองค์ได้นั้นพระคัมภีร์ได้บอกว่าจะเป็นทางคับแคบและจะเป็นประตูคับแคบนะครับถ้าเป็นทางกว้างเป็นประตูที่กว้างใหญ่ไพศาลแน่นอนไม่มีทางที่จะพบพระองค์แต่กลับจะหลงทางต่างหากนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
หากตะวันดับไปไม่กลับมา โลกคงว้าวุ่น เพราะความมืดดำไม่มีเดือนปี ไม่มีโมงยาม คงต้องพร่ำเพ้อหาดวงตะวัน โลกลำเค็ญ มองไม่เห็นสิ่งใด มืดมิดอย่างไกล ชีวิตดับพลัน อนาจใจเมื่อไรสิ้นแสงตะวัน โลกนั้นคงถึงวันไม่ ลาย แต่วันนี้ยังมีแสงทองกล้า ส่องพาเราก้าวเดินต่อไป อย่าท้อแท้ ยอมแพ้อ่อนใจ อย่าหวั่นไหว ในหนทาง โลกยังมีความหวังที่ดีให้เรา หากชีวิตเศร้า และหมดหวัง จงยอมทน อย่าหยุดยั้ง บนเส้นทางยังมีพระองค์ แต่วันนี้ยังมีแสงทองกล้า ส่องพาเราก้าวเดินต่อไป อย่าท้อแท้ ยอมแพ้อ่อนใจ อย่าหวั่นไหว ในหนทาง โลกยังมีความหวังที่ดีให้เรา หากชีวิตเศร้า และหมดหวัง จงยอมทน อย่าหยุดยั้ง บนเส้นทางยังมีพระองค์